อยู่เกาหลีมีเทคนิคดีๆในการดูแลฝ้าอย่างไร วันนี้นะคะเกดต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ เป็นออเดอร์ซื้อซ้ำนะคะ จากลูกค้าที่เกาหลีใต้ ลูกค้าบอกว่าฝ้าจางลงเยอะมากๆเลย แล้วก็ต้องการสั่งซื้อซ้ำ เป็นลูกค้าเก่านะคะ อุดหนุนกันมา สอง ปีแล้ว จากแต่เดิมก็คือเดินทางไปทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้ เกิดปัญหานะคะฝ้าขึ้น ยิ่งช่วงประมาณปีที่แล้วเก็บตัวช่วงโควิดใหม่ๆค่ะ ฝ้าขึ้นเยอะมากๆ แล้วก็ไม่ได้ดูแลผิว ขาดช่วงกันไป ก็มาปรึกษากันนะคะ ทีนี้ใช้ชุดดูแลฝ้าของเคที่กลับมาใช้ใหม่ ฝ้าจางลงเยอะเลยมาสั่งซื้อซ้ำ พร้อมตอนนี้เกดก็จะมีของแถมด้วยเป็นโปรตรุษจีนนะคะ เหรียญมงคลปีวัวทองไปให้ด้วยอ่าแล้วทำไงถึงว่าฝ้าจางได้อย่างไร ต้องอธิบายก่อนว่าประเทศเกาหลีใต้ช่วงที่ผ่านมาอากาศหนาว อากาศแห้ง ความเย็นนี่แหละค่ะ ความที่มันแห้งๆ มันจะทำให้ผิวเราแห้งลงด้วย ขาดความชุ่มชื้น ฝ้าก็เลยชัดขึ้นด้วย บวกกับความกังวล ความกังวลใจในเรื่องของโควิดด้วย เรื่องของโรคต่างๆ ไวรัสเราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างความวิตกกังวลก็ทำให้เกิดความเครียด เกิดทำให้ฝ้าของเราเนี่ยมันเข้มขึ้นมาได้ค่ะ แน่นอนข้อแนะนำนะคะ เราเองจะต้องดูแลทั้งสภาพร่างกายจิตใจด้วยควบคู่กันไปกับการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยไร้สาร สิ่งที่เกดแนะนำก็คือข้อแรกนะคะ ให้ดื่มน้ำให้มาก เพราะว่าช่วงอากาศเย็นๆ อากาศแห้งๆเนี่ยผิวเราจะแห้งด้วย ก็ต้องดื่มน้ำให้ได้วันละ สองถึงสาม ลิตร ข้อที่สองนะคะ ในเรื่องของความเครียด ในเมื่อมันมาเยือนแล้วในช่วงโควิด เราระวังตัวไปหมด วิตกกังวลไปหมด บางทีแล้วเนี่ยการระวังป้องกันดีมากๆแล้ว แต่ว่าความวิตกกังวลมากๆ มันจะส่งผลต่อสภาพจิตใจเราด้วย นอนไม่หลับ กังวล ไม่รู้ติดหรือยัง ติดโควิดหรือเปล่า ไม่ติดหรือเปล่า ออกข้างนอกได้ไหม ทุกสิ่งอย่างต้องอยู่ที่ว่าเรามีสตินะคะ แล้วก็รู้จักป้องกัน ออกไปข้างนอกก็ล้างมือให้สะอาด พกเจลแอลกอฮอล์ ใส่แมสทุกสิ่งอย่างถ้าเราปฏิบัติตัวอย่างถูกต้อง ถูกหลักอนามัย โอกาสจะติด หรือว่าโอกาสที่จะติดเชื้อเชื้อมาเนี่ยค่อนข้างก็จะน้อยลงไปด้วย ความวิตกของเราก็จะน้อยลง ถ้าเราทำถูกวิธี ต้องบอกกันอย่างนี้ แล้วก็ทำจิตใจให้สบาย เพราะว่าในเมื่อถ้าเราเนี่ยจิตใจไม่สบาย มีปัญหาทางด้านสุขภาพจิต ปัญหาถัดมาที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็คือความเครียดมันรุมเร้า สุขภาพร่างกายเราก็จะเสียไปด้วยค่ะข้อนี้สำคัญนะคะ และข้อสุดท้ายเกดก็บอกว่าการดูแลผิวเนี่ยยังไงก็ตามกันแดดก็ต้องทาให้ได้มากพอ เพราะว่าที่เกาหลี ยู วี ก็แรง ช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมาอากาศหนาวจริง แห้งจริง แต่ว่าแสง ยู วี แบบแรงมากๆ ก็ต้องทาครีมกันแดดให้ได้สองข้อนิ้ว และคอยทาซ้ำระหว่างวัน ตัวช่วยดีๆที่เราแนะนำนะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้ค่ะ เซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่คุณออยนะคะจากเกาหลีใต้บอกว่าใช้แล้วฝ้าจางลงจริงๆ จางลงเยอะมากๆ เพราะตัวนี้ปลอดภัยไร้สารด้วย แล้วก็ตรงไปที่เม็ดสีเมลานินที่เป็นปัญหาของฝ้า ตอนนี้ฝ้าจางลงมีความสุขขึ้น มีความสบายใจมากขึ้น แล้วก็สั่งซื้อซ้ำนะคะ รอบนี้ส่งไปที่น้องสาวค่ะ ที่อยู่ประเทศไทย เพื่อจะรวมสินค้ารวมสิ่งของกินต่างๆนานาส่งไปให้พี่สาวที่ประเทศเกาหลีใต้ ยังไงก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็แข็งแรงปลอดภัยสวยใสค่ะ ปีนี้เราก็มีของขวัญดีๆมอบให้ด้วย ก็จะเป็นเหรียญมงคลปีวัวทองแบบนี้ พร้อมกับวันนี้เตรียมจะจัดส่งไปที่เชียงใหม่ด้วย ตัวแทน KETHY ที่เชียงใหม่ พี่วีนา คนนี้สวยมากๆ อายุ ห้าสิบ บวกแล้ว แต่ว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของตัวนี้เลย บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก พี่วีนาใช้มากว่า สี่ ปีนะคะ ผิวเนียนผิวใสมากๆ แล้วก็มีลูกค้าประจำสั่งซื้อต่อเนื่องค่ะ อ่า แล้วก็ส่งไปที่ไหนอีก ส่งไปที่ตัวแทนเขตสี่พยานะคะ คุณแม่น้องจุ้ยค่ะ คุณจิ๋มก็สั่งซื้อมาทั้งกาแฟย่าหวานเพื่อทานเพื่อสุขภาพด้วย เพราะมันไม่มีน้ำตาล มีใยอาหารอินูลินจากแก่นตะวัน แล้วก็มีการสั่งบีบีกันแดดด้วยเช่นกัน เพราะว่าคุณแม่น้องจุ้ยเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้เลยใช้กันทั้งบ้านเลยนะคะ ก็แนะนำเลยตัวนี้กันแดดเอาอยู่ค่ะ ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้า ช่วงนี้ทำงาน work from home ก็ยังต้องใช้นะคะ แล้วก็มี อ่าสบู่ด้วยลืมไปที่คุณน้องออยสั่งมาด้วยจากเกาหลีใต้ ขอบคุณขอบคุณมากๆสำหรับออเดอร์นะคะ ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาดแต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษา KETHY นะคะ เราเป็นกำลังใจให้ทุกเคสค่ะ ปรึกษากันได้นะคะที่